ถ่ายทอดสดมีใครไหม เดี๋ยวถ่ายทอดสดมีใครไหม อืมอืมอืมกดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ถ้ามีใครเข้ามากดตรงนี้ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ แล้วก็มากดติดตามด้วยกดติดตามกดติดตาม กดติดตามนะกดติดตาม เอ้ย คนเข้ามา เมื่อไหร่จะมีคนเข้ามา เดี๋ยวคนเข้ามาก่อนดีแม่
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายทอดสด ยังไม่มีใครเข้ามาเลยแต่ถ้ามีใครเข้ามาแล้ว
มีเด็ก ชมทีหลังก็ได
ตรง้นี้ กด
วันนี้ออดี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้
ทำไมถึงไม่ไปไหน วันนี้วันหยุด
ก็
จริงๆแล้วก็ต้องไปเรียนเปียโนใช่ไหม
ใช่
วันนี้ต้องอยู่บ้านเพราะอะไร
บอสบาย
ไม่สบาย บอกทุกคนดูแล
ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
หน้าฝนป่วยบ่อย
หน้าฝนบ่อยบ่อย ไอ้ยอันนี้หน้าฝนบอ
น่าจะหน้าฝน
อ๋อ
หน้าฝนแล้วเข้าพรรษา
อ๋อนึกว่าหน้าร้อน
โอเค บ๊ายบาย แค่นี้แหละ ทักทาย
บ๊ายบาย ถ่ายทอดสดแค่นี้แหละ
ครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ถ้าเกิด
คนป่วย
คนป่วยกดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้
ลุกไม่ไหวเลย
กดตรงนี้กดตรงนี้ถ้าไม่ใครเข้ามาแล้วคงไม่มีใครเข้ามาแล้วหรอกบ๊ายบาย